เลยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อยอดดวงจันทร์ ต.ติ๊กยิม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
1 เดือนค่ะ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต่อติ๊กยิมค่ะ
อยู่ที่ไหนค่ายนี้อยู่ที่จังหวัด
สุรินทร์ค่ะ
อยู่สุรินทร์เลย อยู่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้งครับ
พ่อค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
แล้วก็ อายุ13จะ14ค่ะ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
155
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโล
ประมาณ47ค่ะ
มวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์เข่าค่ะ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับแก้วนามาเนาะ ยังไม่เคยต่อยเขา ครั้งแรกเลย แล้วรู้ไหมเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
เขาค่ะ
เขามวยสไตล์อะไร
เขาค่ะ
เขาเหมือนกันเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้มาเจอเขา วางเกมวางแผนให้ดี ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะไปแก้ไขวุ้นข้างบนเทียวล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ต่อยที่สุรินทร์ค่ะ
ที่สุรินทร์อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ข้างค่ะ
ช่างเวทกี่กิโล
45ค่ะ
45วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
47ค่ะ
47แล้วเป็นไงวันนั้นชนะหรือแพ้
แพ้ค่ะ
แพ้คะแนนเหรอ
ค่ะ
แล้ววันนี้มาที่นี่เลยตะวันนาเคยมาต่อยกรุงเทพยัง
ยังค่ะ
ครั้งแรกเลย
ค่ะ
ตื่นเต้นอยู่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยตอนเย็นนั้นตื่นเต้นนะรู้เปล่าวันนี้ต้องมาเอาชนะนะ เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
เกินค่ะ
เกินประมาณเท่าไหร่
105.8ค่ะ
อ๋อเกินจุดแปด
ค่ะ
ก็นี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
ร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ค่ะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ค่ะ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะในกรุงเทพกลับบ้านนะ
ค่ะ
คุมมากี่กิโล ประมาณ1 โล2 โล3 โลเงี้ยคุมกี่กิโล
2ค่ะ
2 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้ว
ประมาณ50ค่ะ
50 ไฟต์ได้คนจังหวัด
สุรินทร์ค่ะ
เด็กสุรินทร์เลยอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยฝากเชียร์
ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ